สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องพบกับช่องบ่าวอัดหากินหมานครับพี่น้อง วันนี้บ่าวอัดพามาเบิ่งไอ้รถเกี่ยวข้าว Zoom Lion FH88 ขับโดยอาจารย์ต๋อง หรือว่าอบต.ต๋องครับพี่น้อง <laughs> โอ้โอ้จวดครับพี่น้องมื้อนี้โอ้น่ะ กำลังเข่ามือพี่น้องกำลังเข่ามือ กำลังของเลยครับพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าเขาเกี่ยวนี่สิหมดแล้วพี่น้อง <laughs> ซ้ำสิเขามือเขาหมดก่อนพี่น้อง โอ้โห จวดจวดจวดลูกเวทจวดจวด นี่ โอ้ตาขับไหมยืนขับเลยแบบลูกเวท โอ้พี่น้องเกี่ยวดีเกี่ยวดีพี่น้อง นี่ มึงไถหน้าพี่น้องโอ้ยไถหน้าไหม ไถหน้าขี้ลายแห้งพี่น้องแถวนี้เบิ่งร่องกลางพี่น้อง เอียงพี่น้อง วันนี้เขามันลงไปในร่องพี่น้องมันเก็บยากครับพี่น้อง ไถหน้าบ่ผ่านเลยครับ เขามันลงไปในร่องครับพี่น้องนี่ร่องกลางนี่วันนี้ห้องกลางเขาว่าไถสาดถมขึ้นพี่น้อง เอียงเทเลอยู่รถ แต่ว่ารถเกี่ยวดีแห้งพี่น้อง มัดมือบ่มีซ่อมครับมือนี่ ไปละ แต่ว่าหญ้าหลายครับเขามีแต่หญ้าเขา บ่ค่อยมีห่วงครับพี่น้องเขารีบๆพี่น้องนี่ เขา นี่เขารีบๆ จักมาสิรีบไปไสนะพี่น้อง เกี่ยวทวนๆเลยพี่น้องมื้อนี้เกี่ยวคู่กับไอ้ คูต้าพี่น้อง <laughs> คูต้า DC 60 เกี่ยวคู่กันเลยพี่น้องรถกระสอบครับตัวนั้น เข้ามาเบิ่งของเฮาดูกันนะพี่น้องเนาะนี่ มาแล้วมาแล้ว ทั้งขางพี่น้องเหลือหลายพี่น้องเบิ่งเนี่ยโอ้ยมันเหลือเต็มเลยพี่น้องมันเข้าใกล้บ่ได้ครับติดต้นยูคาครับพี่น้อง เบิ่งแต่เพิ่นปลูกยูคาครับพี่น้องสองขางเลย นี่ ต้นยูคาเบิ่งให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันเอ็นมากพี่น้องแล้วมันมาติดหลังคาพี่น้องเข้าใกล้บ่ได้พี่น้องมันก็เลยเหลือทั้งขางเนี่ย แต่ของหน้าก็ต้องทำใจนะพี่น้อง เล่มเอาพี่น้อง <laughs> ของขนาดเลยอาจารย์ใหญ่เฮามื้อนี้ มื้อนี้20ไร่บ่ขาดพี่น้องอาจารย์ใหญ่เฮามื้อนี้ ไปแล้ว โอ้ ไปดีพี่น้องไปดี แลนมัดมือหอดคำครับพี่น้องถึงไหนถึงกัน เมื่อวานนี่ไปเกี่ยวแข่งกับคุณปูพี่น้องว่าน <laughs> แลนไล่ดักกันกินมาแม่กับลูกพี่น้องว่าน บ่ได้ไทยเบิ่งน้ำว่าน มื้อนี้คุณปูกับเกี่ยวอยู่ฝากป้อยพี่น้องอีก ประมาณเกือบ20ไร่พี่น้องคุณปู ไอ้ขั้นเพชรเจริญก็เอาเข้าบ้านแล้วพี่น้อง หมดงานแล้ว เข้าบ้านแต่เว้นมื้อนี้บ้านก็เกี่ยวไปประมาณจัก20ไร่แล้วพี่น้องมื้อนี้ 2-3เจ้า เข้าบ้านแล้วครับ อยู่นี่2คันพี่น้องเหลือไปคุณปูก็ไป คันเขียวหน่อยเฮานี่ Zoom Lion ไปละ มื้ออื่นนี่บ่ฮู้ว่าจะได้พี่น้องมื้ออื่นน่าสิ ได้จอดนะพี่น้องมื้ออื่นน่าสิได้ล้างรถพี่น้องมื้ออื่นนี่ แต่ว่าคันเขียวหน่อยนี่มีงานมื้ออื่นประมาณ30ไร่พี่น้องมื้ออื่น เพราะว่ามันเป็นไอ้ทางเขาบ่ได้พี่น้องรถใหญ่เขาบ่ได้รถ ทางแคบพี่น้องติดต้นยูคาพี่น้อง ต้องเอาคันน้อยเขาไปเก็บงานเนี่ยเขาประมาณ30ไร่นี่แหละ มื้อนี้บาสิได้ไปเกี่ยวคันน้อยเลยพี่น้องมื้อนี้ ลองขับเบิ่งอยู่พี่น้องแต่เอามาบ่ทันลองขับเบิ่งจักเทื่ออยู่ แต่มันขับจะได้บุนี่มันสิคือคันใหญ่บ่พี่น้อง <laughs> ลักเดียวเกเรจนพี่น้องโยกไปโยกมาอยู่ มื้อมีงานอยู่คันหน่อย30ไร่กับมื้อเดี๋ยวรอติดตามพี่น้อง นั่น แป๊บเดียวกันพี่น้องแล้วแล้วพี่น้องนี่ เจ้านี่7ไร่พี่น้อง ลงไปประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วพี่น้องนี่ ที่แล้วล่ะ ว้า ห้องขนาดว่าพี่น้อง นี่หมุนติ้วเลยพี่น้องตัวเดินแรงครับตัวเดินแรง นี่ เดี๋ยวบาดไปถ่ายทั้งเทิงให้เบิ่งพี่น้องตอนเกี่ยว ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว เขาเต็มมุมแล้วครับผม ไปแล้วไปแล้วเขียวนาโน่ <laughs> ฉายาเขียวนาโน่พี่น้อง เขียวนาโนเขียวนาโน ว่าเฟื่องมันลงดีพี่น้องไม่ต้องลงมันสไลด์ออกข้างพี่น้อง สไลด์มาทางขวา นี่ เทมุมเรียบร้อยครับผมเทเขากันพี่น้อง จวดจัดจวดจัด จวดจัดฟาดบึ้บฮะ
ของหน้าแล้วเหรอเนาะ
เจ้าของหน้าเมาเราพี่น้องเจ้าของหน้าเมาเราแล้วไปแล้วมาเบิ่งตอนสวิงเทเขาอยู่เลยพี่น้อง ไปแล้ว เอาถอยยาวเลยลูกพี่ ไป สวิงครับพี่น้อง108พี่น้องสวิงนี่ เอาละ โจโจโจอยู่พี่ ก็ไปเขานี่เร็วแห้งพี่น้องแป๊บเดียวมืด แจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวพาไปเบิ้งเทิงๆพี่น้องมันเป็นจะไดเอาไหลออกไปพี่น้อง เอามันขึ้นมาปองนี่พี่น้องเห็นไหมไหลออกมาเลย ไว้ใส่รถละ หกล้อดำ สวิงสวิงสวิงครับตัวหมุนพี่น้อง มอเตอร์ปั่นหมุน แป๊บเดียวก็หมดแล้วพี่น้อง ลันแก๊กแซก เขางามพี่น้องเกี่ยวเขาหยาๆกันยัง ขนาดเขาหยาๆยังมีแต่เขาพี่น้อง บ่ค่อยมีหญ้าปนมาก ครับผม ก็เหลืออยู่ประมาณอีกประมาณสักกลุ่มกว่าๆครับ เขาอะยืนแน่ลมแน่พี่น้องหุ่นทั้งหุ่นยืนลมหมดเลยทั้งหุ่น อู้ถ้าไปอยู่ข้าบาไทยเมืองหันเนาะลมพี่น้อง แต่ว่าแถวนี้ก็เขาถือว่างามแน่อยู่ เดี๋ยวมื้อนี้ซอยครับอาจารย์ตองกันสองคนครับพักคนละเทือพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ